ไปเปลี่ยนกัน
ครับวันนี้ด้วยหน้าที่แล้วนะครับ คุณหมอชัยโยนะครับ พาคุณพ่อนะครับ
พ่อพ่อชาติ
นัดบอดคุณพ่อชาตินะฮะ
พ่อชาติ
โอ้คุณคุณพี่ดีกว่า เรียกคุณพี่ ตอนนี้เป็นพี่น้องกันแล้วนะครับเพราะว่าคุณหมอก็อายุห้าสิบเอ็ดแล้ว คุณพ่อเอ่อคุณพี่นี่อายุ
หกหกสิบหก
หกสิบอะไรนะ
หกสิบหก
หกสิบหกกับห้าสิบเอ็ดก็พี่น้องกัน นะ พี่น้องกัน นะฮะก็คือวันนี้นัดบอดนัดบอดพาคุณพี่ไปดู ไปดู ไปดูเนื้อคู่ ไปดูผู้สาว นัดบอดกันยังไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
หน้ามาก่อนเลย
<laughs> ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนเลย
ครับผม
วันนี้ <laughs> นะเอาคุณว่าถือ ถือถือว่าถืออะไรอย่างนั้น ถือดู นะครับ
พ่อพ่อเนี่ย
เล่าประวัติเรื่องราวประวัติ
คิดคิดถึง คิดถึงสาว
ประวัติ เมื่อก่อนนี้คุณพ่อเป็นทหารอยู่ไหนนะครับ
อยู่ จังหวัดน่านนี่แหละ
ทหารเก่า
ครับ
เมืองน่านอยู่ค่ายอะไรครับผม
เหมือนแล้วเหมือนแล้วมันลืมแล้วมาอยู่
แล้วที่ไปเขาค้อไปนครไทยนี่ไปปีไหนอะ
ไปไปเที่ยวแต่ไม่ได้เป็นทหารแต่เพื่อนเป็นเออเพื่อนจนเพื่อนจนเพื่อนเป็นเพื่อนเที่ยว
อ๋อไปเที่ยว อ๋อเพื่อนเป็น ครับ อ๋อครับผม
แต่พ่อจับในบ้านดำเนี่ย
นะ ครับแต่ทีนี้แล้วคุณพ่ออ่าคุณพ่อ
พ่อเนี่ย
อยู่ๆเนี่ยทำไมต้องมาได้ดูแล ในในเขตใน ในในพ่อหลวงภูตรนะ
ปู่หลวงปู่ตอม
เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้กัน
บ้านอยู่ใกล้กัน
นะ
ใกล้เจ้าหลวงปู่ตอม
ก็เลย ได้มาดูแลรักษาปกปักรักษาอยู่ตรงนั้น
ครับวัดรักษาปัดเที่ยวที่ที่นั้นน่ะที่เจ้าพ่อปู่ตอมนั่นน่ะ ที่ใช่ขวาไปทางขวาก็
ไปทางนู้นครับ
นี่ไปเนี่ยเนาะ
ครับ ไปบ้านตึ๊ดถ้าไปเส้นบ้านตึ๊ดก็ไปเนี่ย
อยู่ที่มันเต้นไปเนี่ย
ครับ อ่าครับ เอาเอาถ่ายมาทางผมอันนี้มันกล้องหน้าเออนะ
ครับ
ก็วันนี้นะฮะเป็นนัดบอร์ดเป็นนัดบอร์ดนะครับเป็นนัดที่เอ่อนะฮะคุณหมอชัยโยตื่นเต้นมากเลยนะฮะนอนไม่หลับเลย
คุณหมอชโย
ตื่นเต้น
เต้นเต้นเต้นมากเลย
<laughs> ตื่นเต้นมากเลย
ครับผม
นะ ก็ได้ทำบุญใหญ่ก็เรียกว่าเป็นเป็นการสร้างสมสร้างสมในเรื่องของเขาเรียกว่าบุพเพนะครับ
เออ
บุพเพสันนิวาส นะที่คุณหมอ
เออ ว่า
ชัยโยชอบร้องอ่ะนะครับเขาว่า บุพเพนั้นมาคู่กัน
เออ
<laughs> เป็นบุพเพ
ครับผม
ถ้าเป็นบุพเพเป็นเนื้อคู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกัน
ครับ
ยังไงยังไงขนาดไม่มีตังค์สักบาทเนี่ยยังต้องเจอกัน
เจอกันได้
เออ เงินทองไม่สำคัญ
เจอกันได้ครับ เรามันสำคัญ
ปัจจุบันฉันรักเธอ ไม่มีอะไรในชาติภพอดีตปัจจุบัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็เลยมาแน่
เท่ากับปัจจุบัน
เดี๋ยวก็เลยมาแน่เนาะ
ครับ อันนั้นเขาทำอะไรกัน เขาแห่งานอะไรข้างหน้าหรือเปล่า
แห่งานอะไรไม่รู้
ก่อสร้างหรือเปล่า ลองส่องไปข้างหน้า เพราะเอากล้องส่องไปข้างหน้า กล้องกล้องหันไปหันไปทางนู้น
ตรงนี้นะ
ไม่ใช่เออไม่ใช่ไม่ใช่หันตรงๆครับ หันตรงๆไม่ใช่หันเอีย หันตั้งไปเอียเนี่ย
รถรถ
อืมน่าจะมีอะไร ข้างหน้าเขาทำการก่อสร้างนะครับ
มันก็ก่อสร้าง
เออ ครับวันนี้คุณหมอชัยโยจบคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวไปที่บ้านเจ้าสาวนี่คุณหมอชัยโยจะถ่ายลงอีกอ่าคลิปหนึ่งนะครับอันนี้ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมขอบคุณครับ